ไว้ผ้าค้อนไว้พุ่นแล้วบ้านหวายอยู่
อ้าวอ้าวอ้าว อันคัน ตั้งจังหวะโดนประเด็นต้อง
กินเย็น
แง่มึง
เอาแล้วทางพุ่นนาน
บ่อยวินฮอดร้านเคยชอบ บ่อยวินน้องน้องเคยบ่ร้านเคย ชั่ววันน่ะ
มามาสาวคุมตั้นบ่พ่อ มาสาวคุมใต้บ่เยอะนี่
เพราะแต่ว่าปุ๊บว่ะเหงาปับเลย กินฮอดแห้งแล้วว่าไป
เด้ลุงเพิ่นย่อกันก็บ่ขึ้น
กินฮอดแห้งโพดนะ นั่งเหงาบัดนี่
ทางไหนก็สิเซากินเหล้าเด้ย่าน
คือบ่ลงละไอ้กัน
บ่ได้มักกันดอกซ่า เขาไม่เหนียวเนาะ
เจ้ากินเหล้าคนเด้อเตี้ยมาคุยกับข่อยเตี้ยเขาว่า
เอาฮือเอาไปร่อง
เออ
เก่าสั่นเขาบอกได้กัน
โอ้โหบ่ชอบกินเหล้าเพราะว่า
แล้วบ่เข้ากินเหล้าเต้
เจ้า
ไปสิเล่นกินประมาณนี้ อาการหนักเข้าแม่นไข่แล้วแม่
นั่งสะบั้นเลยแม่มื้อนั้นนะ
ว่าน ว่านสั่น
นั่ง
บ้านเขาส่งว่าน
เออ
ไอ้ว่าโอ๊กพักบ่ลูกกันสั่น
ว่าคักแล้วมา
โอ๊กพักบ่ลูก
เขาถามมา หนาวมานี่
เออ
เออออกตัว
กูน้ำหาก็บ่เห็นแม่
นั่งสะบั้น
แถวนี้เคยเอา
ลงกันดงเลย
จับตัวใหญ่สู้
จะไปหาตา
วานลงไปหลวด
อย่าไปหาถา
ก่อนเดี๋ยวมันอยู่ในแหดอก
ฮิตใหญ่ๆมีหนึ่งฮิต ตรงไปเลย
ยำก้อนนี่แรก แล้วแหลกก่อน
เด็กกลัวปลาไปนั่งกิน ฮะ ไอแดงแม่เพิ่นได้ห่อเพิ่นได้ก้อยปลาไปนั่งกินอยู่เพิ่นเพิ่นบ่ได้กินข้าวน้ำหมู
แล้วว่าไผเขาแล้วแรงนะเดี๋ยวเขาได้ลายเลย
บ้า สองสองสองกินหา
คนที่สี่สิบห้าคนเหรอ สิบห้าสิบหกคนเหรอ ให้บ่แล้วแรงจะหูจักเนี่ย
โอ้ยเจ้าสองตัวเด้อเด้อ
เว้ย กัน
โอ้ยน้ำพิษคือวานจังสั่น
จะหูจักมือนี่ละ
แม่นสองตัวกูพูดมาแล้ว
เฮ้ยสิแวงกันก็ ว่าคู่เต็มเยอะ
กี่ไร่ก็ห้าร้อยก็กูได้แน่
บ่ เพื่อจะเขาเขาน้ำบริจารนะ
เออห้าร้อยก็ให้กูได้แน่ห้าร้อยนั่นน่ะ
แต่ว่า หาเสียงเดียวนี่ว่าผู้ที่เขานำบ่นี่
มึงรู้จักบ่กูมันจะได้ห้าร้อยอยู่
หาเสียงนี่ คันหาเสียงนี่ผู้ใดมาเข้านี่สบายใจเลยมันเหรอ ว่าเฮียนที่ใต้ตลาดไหม
อืม
คิดว่าไหมได้ได้ได้กิน
ได้ตลาดมาหันละ
เออ
พอเดียวอยู่ห้าร้อยเนี่ย
ถ้าเอาแต่แรกผม
บอก
ใส่
นะ จ่ายเลยห้าร้อยก็ได้
จะมีเอาไว้นั่น
ผู้นี้ได้บ่นี่ สมพรนี่ บ่เห็นเนาะ
ถ้าเขาน้ำผมผมสีกันเลยเป็นไง
มันบอกไปว่าบ่ได้กินแล้ว
ลึก
บอกว่ากูไปกินปั๊บเลย บอกเกิดแล้วเกิดมาจังไง เกิดมาหอดน้ำ
บ่ทันได้เฮ็ดเฮ็ด
บ่เสียอีก
ผู้นึงเก็บแต่ปลาไหลเขากะละมัง
ถามว่าเฒ่าแก่
เอาแต่ปลาไหลใส่เขากะละมัง
คันบ่ได้
โอ้ย
เป็นกะละมังเลย
มาห้างกับ น้ำมันเบิด
ลองบัวลงวันที่แรก
กลางคืออยู่วันเป็นอย่างก็บ่อน
แม่ มึงลงไปเน็ตกินให้กูกัน เร็วกว่านั้น
ปลาว่านั่น
เร็วกว่านี้
ไว้จงไว้เฮ็ดหยัง โอ้ยเดี๋ยวคนเฮ็ดแล้ว
นะเดี๋ยวต้องมึงไปพี่
หวนก่อนในแรก
ใช่มันอยู่ข้างผมนี่ อยู่ข้างผมหมานมืดจำไปเลย แต่ซ้ายว่ากล้าอยู่ใกล้ว่ะมือนี่
มึงตึงมาให้แก
มาเด้เยี่ยงนั่นน่ะ
ว่าไล่ฟ้าให้ข่อยนี่แบบไงเนาะ
อันมึงต้องเน็ตกินทางนี้ไปหัน
วาย
มันมันเลิกมันเลิก มันเลิก มันโดนจากไป ไป
ไม่เล่นบอกกัน แต่ท้องล่ะมัน
โอ้ยไปรวด
มือได้กินกินอ่อมเต่าเนาะพ่อใหญ่เนาะ
เต้าสองตัว ว่า ไม่อย่าไปกินไรตัวเนี่ย ปลาดุกกิน
ฟันกันหน่อยแล้วกล้องใส่เอาใส่
ลูกตัวนึงปลาดุกดิ เอาบอกตัวยังบ่เอาอีก เออจงหันลักษณะ คุณละ ผมตกจังสิเอา
แดงมันเลี้ยวแดงน้ำเขาดอกนี่หมดแดง
ฮะ
แล้วไปจากนี่ ที่แล้วไปจากนี่ได้เนี่ย
ไปบ่ กินตอนไหน
ว่า แดงเหมือนอยากว่ามัน
พระอาจารย์ที่เฮอะไรพระอาจารย์
ใบมันนับไม่ได้บ่เนี่ยกินตอนไหน
ที่เฮอะไรเนี่ยบ้าน
ฮะ
ที่เฮอะไรเนี่ย
บ่หลายสองผืนนี่ ผืนนี่สามพันหรอก
มัวว่าเอาไปของกินได้บ่
นี่นี่นี่
บ้าน
บ้านบ่ได้หรอกมันเลิก ผู้ใดจะหมกช่อง
แม่น
บ้านบ่ถึงดอก บ่แม่นหมกช่องเดียวหั่น
แต่ว่า
หมกช่องมุดอยู่บ่เย็นบ่
เฮาเฮ็ดไปเรื่อยๆเฮาว่าเลย
ไหนหมกช่อง เห็นบ่ป่าตัว
เฮาอย่าลงตมมันยังมันมากัด
ตัวมันขึ้นตัวมันบ่อน
เดี๋ยวนี่รอใหม่
สองก็สามมีดอกหาผานี่
ฟักแหนไปมันที่ดี
ก็แรกไม่ได้มาเอาก็สอง
รอใหม่
นั่นล่ะคือ
ก็สองไม่ได้มาเอาก็สอง
หมดบ่ได้มันเลิกโพด
คือป่าใหญ่อยู่
ผู้ใดสิเป็นผู้ใส่ดัง
เลิก
น่ะเห็นบ่
ไผใส่ดัง
พ่อของ
ถ้าก็จมเนาะ
แต่มีป่าอยู่แต่ว่ามันเอาหน้า
พ่อมือแรงเพิ่น กระดัง
คันเฮือให้แล้วนั่นบ่ ยังเว้านั่นเว้านี่อยู่
ของกลางไหมครับ
มันเลิกมันเลิก
คนมันเป็นคนหละคนนิสัยคน โอ้ มันเบ้า เฮ้ยแบบนี้นะ ผมวงทีได้ล่ะ กูได้เว้านะ ผมวงทีได้ล่ะ คันกูเว้านั่นบ่ โอ้ยสิทายซะก่อนนี่ โอ้ยบ้าแล้วบ่ทายอยู่มื้อนี้ท่องไปกูบ่ ทาย
มาที่หุ้นน้ำพยายจานก็ไม่ได้หุ้น
โอ้ยพี่แต่ที่ข้านขึ้นมาทั้งโคก
ก็ว่ามาหุ่นรอด
เออ โอ้ยขึ้นมาฮอดป่าคือได้บ่
ไอ้ไปหุ่นแล้วไม่จานไอ้ไปหุ่นนี่อย่าง
บ่อาศัยเพิ่น
มีฝีมือเนาะ
มี
ไง
ยังมีสิมีหุ่นอีกอยู่
เพิ่นอยู่ใกล้ตลาดนัดดิ
ได้สร้างเก่า
ไอ้จาน
เออ
ไอ้จานไม่ฝีมือ
ตายตาย แนวข่อยมันก็อยู่ตลาดเนาะเฮงเลยล่ะ
บ่เพิ่นอยู่ใกล้ตลาดนัดนี่ เด้อไปสิตึก
นั่น นับแล้วบ่
แล้วแรงดอกตะหลอย
มอบมอบตัวแล้ว
อะไร อ่ะ นับละหนึ่งเนาะ
หนึ่ง
อันหญ้าได้หญ้าไว้เหมือน เขาจะเอาให้ดอก
จัดไปเพื่อไง
เหมือนว่า
มา
นี่เจียวซอยอยู่
ไว้ผ้าค้อนไว้หุ่นแล้วบ้านหวายอยู่
โอ้ย
อ้าวอ้าวอ้าว
จังหวะเลย
โอ้
ท่านท่าน
ได้ว่าเอาข้าวเดียว
ตั้งจังหวะโดนประเด็นต้องเฝ้าเด้อ
กินเฮ็ด
แง่มึงบัน บางทีแสดงว่ามันซ่อมแต่ที่แรกคุณนี่
โอ้กูเอาดอกเว้ย
ถ้าเหงาลองโอ้ยโอ้ย
มันลงมันก็เป็นที่เหลือยำมันลง
บอนมึงคือบอนนั่นไหมให้กินไปไหม
มันบ่ลงแฮะ ยำมันบัวแม่ลงแม่
บอนให้กินไป
บ่ทันได้เอาเด้ปล่อยไว้เฮ็ดเด็ด
กูก็บอกคือกันว่าไม่ข่อยก็เลยมาคือ
อ๋อ ถ้าปานนั้นเพราะเอาหูไปตั้งกี่วายเลยล่ะ
บัวมันหลายเลย
โอ้ย
อืม
บัวมันหลายมึงก็เนี่ยกินนะมึงก็แล้ว
เฮ็ดจังได๋บัดนี้กินแล้ว ทั้งไตมันเป็นผักเกษตร
แถวที่หลัง
ทั้งไตมันเป็นผักเกษตรไหม
แม่
คน
แล้วหมดแล้วเนี่ยมันก็เป็นแบบ
เดิน
มัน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 แลนตัวตา
แม่
มันแลนมาใหม่ก็ เขาไม่มองหันหลับปั๊บเลย
ตัวใหม่มันแล่นมาบ่แดง
เออ โอ้ยบ่เสียอีก
เอาคุ้มมาละ
มันมาใหม่
มาไม่ก็สร้างมันรอดเขาไปยังเก่าบ่จังเลยว่าน
นั่นล่ะ
ไม่ก็
บ่บ่ท่านเห็นเจ้าแสดงว่าเจ้าบ่ท่านเห็นตัวนี้
จับบ่รอดว่าเดี๋ยวยังเก่า หมด
เออบ่ถือจักโตจ่อยใหญ่กอง
เออ จักเขาอีกว่าตัวตัวทั้งในออกตัวทั้งนอกเขานี่
โอ้ยถึกจังได วิ่งไปม่วง
เคยเห็นบ่
เราหาโจกกระเด็นปลา
ข้างในบ่ให้ออกข้างนอกปล่อยเขา
มีแต่งาใหม่เนาะ
แหบ่หอดกี่ดินที่เด่น
อืม
ใส่ปลาผือนี่
แต่ว่าทั้งเขานี่มันหลายกว่าแหม
โอ้ มันหกเนาะ
ทั้งเขาหลายกว่า หลายกว่าทั้งออก
ลูกแก
ข้างในนี่จะออกแล้วข้างนอกจะเข้า
เจ้าวันเราเจ้าสิหูจักแต่วันเป็นยังไง
เอาแหกปองไว้เป็นมังกีดี
วันอยู่ที่วันวันลงไปลงมันหูจักดอก มันวันยังก็บ่อยู่ในแหดอกวันลงไปแล้ว
โอ้ย
ดีแต่ว่า
ออก
มันห่อนเนาะอ้าว
เอาเลย เดี๋ยว
แล่นออกแล่นเข้า
เอาเวิร์บเลยตา
ก็กล้าอยู่ใกล้ข่อยเนาะทรายเนาะ ทราย ก็บ่กล้าอยู่ใกล้ข่อยมื้อนี้ เออทีมก็สร้างมันละอยู่ผู้เดียวมันละ
กินมัดเลยเนี่ย
โอ้แสดงว่าเมียเพิ่นบ่อยู่
มันให้อยู่ข่อยอยู่ผู้เดียว
แล้วนี่ตีตีราคานั่นเยอะ ราคาคุ้ม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มึงเนี่ย
เดี๋ยวแรกมันไปยังลอยมา ได้ยังไปยังลอยละมื้อนี่ ได้ยาได้ได้แห่อะไรยา
นี่บ่ ได้จังไหนเยอะเนี่ย
ได้ยาเนอะ
บ้านน้ำคนนั่นบ่ได้กินหยังมัน มึงก็มาถามกูเนี่ยได้หยัง ว่า
โอ้ยเขาว่ากันเนาะ
กูพี่ผู้หูจัก ไปไรได้หยัง
ได้แล้ว
ว่าในคักเนี่ยเถีย
ตะหลอยอย่าว่าให้กันเด้อตะหลอย
อย่าไปเกิด นะ อย่าไปเกิดนะ
อย่าว่าให้กันเด้อบาท
เอออย่าไปเกิดนะอย่าว่ากัน
มาม่วนซื่อแล้วเขาเจ้า
แม่เต้านี่ก็ได้โอ้ย
มาเล่นมาม่วนไปอยู่ในบ้านมันเซ็งเนาะ
ปล่อยโอ้ตา ตกลงมา
มา ลงห้วยลงหนองเล่นน้ำอากาศร้อนๆ
ต้องใส่ให้นี่หูหรอบ่
ซุมนั้นได้ส่วนอยู่หนีไป
นิสัยเนาะมองนี่ละ
อ้ามันเลิกแต่หาบ่ถึงดินเลย
ไปป่ามากัน
นี่ละมองนาตะท่อง
ปลาแค้นตะลุกผู้ใด
ของอั่น ลุงทองเวิร์ก บ้านดงบังแต่ว่าเพิ่นไปปลูกบ้านนาโพแม่ใหญ่
อืม
ลงไปเขาเจ้าเก็บกองท่วมหัวหนึ่ง
ไปนี่เอาเนี่ย ตัวเอาไปท่อง ต้องหางไง โอ้แม่นปะตอง หน่อยเนาะแม่กูจะสีกินเรียบบาด วันโมแม่นปะตองไปเจ้า
ปักตองปบูไอ้นี่
เอ้ย
ถ้าปบูปตองบ่
สองบุบตัว
หมดมันก็น่ะ คนก็เลิกว่า ไม่ท้อง
ตาปรากฏปรากฏก็คือกับปลาตองแต่ว่ามัน
หมด
ใกล้
แห้ง
ใกล้ข่อยนี่เนาะใส่เนาะ
แพ้ผู้ใดนี่
หนึ่งแหวร่องสองแหวพ่อใหญ่นี่
พูด
เออมันก็อยู่นั่นแหละกันยางมาก
เพราะมัน
มุนน้ำน้ำเลิกบ่ต้องมุดดอกบ่ต้องเอาดอกปลาต้องมันนี่ละ
เพราะมันหกโอ้ฝานบอด
เอา โอ้ยบ่มีแนวบังเลย
เป็นบ่อนเครื่องกลาง
น้ำลึกเนาะ
ขออย่างเดียวให้น้ำใส
รสกัดเลยก็มาจุ๊บ
เว้นตอนตอนเลยก็ได้ส่วน ผู้ใดว่ามันเฮ็ดงานภาษาปะบู
โอ้ยมุดไหลออกมาเลยเนี่ย
โอ้ยน้ำเด็ก
นั่นเห็นบ่บ่เห็นบ่ปลาบอกเลยต้องนั่นเห็นบ่ต้องปลาดุกด้วยนี่
วานเนี่ยพอวานวานเนี่ย
อันนี้ปลาดุกนี่
เย็นซ้อนกันนี่บ่
ปากเลยแต่ปลา
ผมไม่ได้ดอกอย่าไปวาน
ปลาดุก
เจ้าคิววานบ่ทั้งนั้นเย็น
เอาไม่แม่นคือบ่
อยากอยู่ตั้งแขนั่นเนาะ
มันนี่ซุ่มทางใต้
มึงใหญ่กูไม่เหี่ย
มันมีมันมันมีอาศัยดิ
เออวันเนี่ย
บ่ปลาตองข่อยบ่เอาดิ
ต้องได้กินเขาที่แหละ
โอ้
ไอ้เย็นบ่อยู่มีผู้ใดเฮ็ดปลาตองนี่เดียว
มีการเลือกความ
เอาไปข่อยเฮ็ดเติบครับ ไปข่อยเฮ็ด
โอ้ยมันก็คนละคุ้มเนาะ
ก็ละคง
ไปติ๊บเข้าไปฮอดรุ่นมัน
ย้ำเอาเราขึ้นไปอยู่ ฮะ
ไปติ๊บเข้าไปฮอด
ย้ำกินเราขึ้นไปได้อยู่ครับ
มันคนละประเด็นไม่ได้พกไปได้เรา
ปลาดุกก็บ่เอาปลาตองก็บ่เอาเจ้าสิเอาปลาหยังน่ะพี่
เอาใส่เย็นบ่อยู่
สิเอาปลาหยังคิดว่า
ใหญ่ก็บ่เอา
อยากได้แต่ปลาขาวบ่จังได้ก้อยได้เนาะ
นี่กูตั้งดอกเว้ยแหมาล่างไฟนี่ดอกมันแหข่อยดอก
เอาแหน
นี่ล่ะ
เอายืนโชว์บาทเนี่ย อ่ายืนโชว์เลย
นั่นถูกต้องเลย
เอายืนเอายืนเป็นผู้ตัวเด้อ
ใส่มือน่ะเมียร้อยก็ไปบวชใส่เลย
เอาเป็นผู้ตัวเด้อ พร้อมไปพร้อมไป
เลยตนา
พร้อมไป
นั่นละต้อง มันไก่เด้ ฝักมันนี่ละมันมันใหญ่เด้บัด
พร้อมไป
นี่บ่
นั่นแหละบักใหญ่เลยเอาเลย เฮ้ยอย่าหัวเลยล่ะ
มึงมาหากูแล้วเนี่ยนั่นเดียว
มาเลยขนาดนี้
เอาแม่บักใหญ่นั่น โอ้ยจักยามไหนจะได้บาทนั้นไปฮอดใจเราโอ้ย
ก็สิเป็นวินแล้วเนาะแบบนี้
เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่ตัว
มันบ่ถือของมันบอดดูดิบอดดูที่สุด
บ่เสริมอยากออกทีวีแล้ว
บ่หมานพี่น้อง บ้านใดจักโตอยู่ ปลามันบ่ทันได้อัน บ่ทันได้งอม
ไม่ออกดิ
จักหน่อยพุ่นล่ะมันจังสิงอมพี่น้อง
เก็บตกเลยว่ะ ไปออกมาเก็บตก
เขาเจ้าบ่กลับง่ายดอกเฮาก็เลยสิกลับก่อน ไปแล้วพี่น้อง
เขาเมียเด้อเด้อ
บอกแล้วบ่
ดอกไม้เอาไว้